บ่รู้ภาษาบ่
อิหยังเด้เขาว่ามาแบบนี้คือต่างแท้เด้เขาว่า
มา จะได้ยินข่าวอยู่บ่ เพิ่นมีข่าวดีเข้ามาอีกเด้
ข่าวหยัง
โอ
ข่าวดีหยังอีกล่ะอ้าย้
เนาะลืมถามน้องเพิ่นได้นี่
ได้นาง เอลซ่าบ่
หึ
โย่
เอลซ่า
อ้าว
เอลหยัง เขาเอิ้นว่าลังกะซีแหม
โอ
โอ้
้
ข้อยละว่าน่ะหนังการ์ตูนเอลซ่า
สร้างว่าแท้
แปลดูอันนี้
โอ้ย
เพลง โรเซ่บ่
เอลซ่าเพิ่นมาเนาะอ๋อ
โอ้ย
โรเซ่
หลังคานี่บ่
อา
บ่แม่นหลังคาเฮโล
โรซิง
เอาแม่นอนุซิ่งบ่
ซิ โอ้แม่นละ
โรซิงเอเซ่เอซ่าบัดเลย
ข้อยคิดว่า
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาที่บ้านน้องเมย์เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าทางสาวนวลก็บ่ได้มาสองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หลายผู้หลายคนก็ FC เพิ่นก็ไถ่ถามเข้ามาเนาะคอมเมนต์ถามสาวนวลเมื่อวานนี้ว่า ทางสาวนวลรถเพซ่อมได้แล้วบ่สิประมาณนี้ล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยพ่อพี่น้องก็ต้องขอขอบอกขอบใจทางเพิ่นได้เนาะก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญพ่อพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยทางสาวนวลเนาะย่านทางสาวนวลซ่อมรถบ่ได้แล้วก็บ่ได้ไปทำคลิปทำหยังหั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบอกขอบใจทางเพิ่นที่ไถ่ถามเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือว่ารถทางสาวนวลก็ซ่อมได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย แต่บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะก็คือว่ารถมันก็เก่าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเราซ่อมคืนมันก็กลับมาปกติเหมือนคือเก่าบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ใช้ก็ระมัดระวังเนาะคือเมื่อวานนี้ก็แล้วแต่เมื่อวานนี้ล่ะพ่อพี่น้องก็เลยบ่ได้กล้าไปไกลปานใดเนาะก็ไปแถวใกล้เมื่อวานนี้ก็ลองเบิ่งรถเสียก่อนเนาะก็คือว่าย้านมันเพมันหยังแล้วก็สิยากอีกพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยค่อยๆลงมาทางไกลเนาะก็คือสะหวันนะเขตพ่อพี่น้อง โดยก็มาหาทางน้องเพิ่นน้องเมย์เพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะโดยก็จั่งใดก็ขอขอบมกขอบใจทาง FC เพิ่นได้เนาะที่เพิ่นก็ไถ่ถามเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยทางสาวนวลพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยโดยพ่อพี่น้องเนาะทางเราก็สิเข้ากันสามคนเลยเนาะอ่ะสวัสดีทางบ่าวทาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โด
เอ้ยมานำกันเนาะ
ยสำบายดีโดยนำกันสามคนคือเก่า
โดยอ่ะจะไปหาทางน้องเพิ่นบัดนี้ เออโห เยี่ยมคือเก่าเนาะบ่ทาเนาะ
ถามมายามใดแล้วแย่งแต่รถ
ป๊
ลากทุกมื้อได้เบิ่ง
เนาะ
าโธ่
เนาะ บ่ให้ติดขี้ดิน
โพดโพเนาะเดือบมาม่าบัดนี้
<laughs>
อืม สบายดีทั้งสามมุกเด้อ
โอ้โดยสบายดีเด้
เนาะอ้าวสำบายดีน้องทั้งสองเลยผู้
โดย สบายดีทั้งน้องๆโถ่ ป๊าก้มกราบ
นุบลงไปผู้ อ้ายนุบคักอีดีนี่
<laughs> เอ้าตะเวนส่องตาเจ้าอีหล่ะ
ยับเอามาอีกบ่ยับเตียงเอามาอีกบ่
มีหยังอีกอะนะ <laughs> ย่อสาว
เพิ่นสิขึ้นเตียงซะหมอ
เพิ่
เพิ่นมา
นางงาม
นบ่ได้เฮ็ดอันนั้นนางอันนั้นนางก๊อกหั้นเด้
ลองเบิ่ง
เออ
เพิ่นว่าน้ำหนักเพิ่นสิหนักบ่
เจ้าว่าโซแน่นางกวัก
เดี๋ยวมันจะ เตียงกันนะ
เอาขายกับดากออก
อ่า
เปลี่ยนมุมบ่
โดย
เออแดดส่องพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนมุมให้เพิ่นเนาะ เจ้าก็บ่เป็นนางกวักเฮ็ดสิ
บ่มีสาดซ้ำ สาดเยอะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มีงูเห่านี่
เออ
ปลาหมึก
โดยสวัสดีค่ะ
ปลาอันนี้ค่อย
น้ำปลาดุกคือกับน้ำกะฮวงข้าว
อิหยัง
อืม
หอม
น้อบาด
หอม
อันนี้เนาะ
อ้าวเอาน้ำปลาลูกมาให้อันนี้
น้ำปลาสวรรค์
เห็นบ่เฮ้ยปลาลูกปลาโลมาบ่เห็นบ่ล่ะ
ปลาดุก
นะครับ
ปลาสวรรค์
อืม
โอ้
ปลาสวรรค์
มาอีหล่ะอันนี้มาให้เอื้อยแหน่ อืม
ตักบาแท้เอ่ย
อืม แบบนี้ก็มีเนาะล่ะโรงงานอยู่ไสล่ะ
อยู่ลุ่ม
อื
อืม
มใกล้ๆบ้านเจ้านี่
หอมนะ
หอมบ่
เพิ่นอันเอาปลาลูกใส่บ่อีล่ะ
<laughs> เอาน้ำเหี่ยวมา
ชื่ อมันชื่อบ่อีล่ะ ชื่อ
ชื่อมันแต่ว่าน้ำน่ะบ่แม่นปลาดุก
เออ
ป๊ามื้อนี้คืองามวิเศษแท้น้อมื้อนี้เนาะ
โดย เนาะ
แต่งตัวไปไสน้อมื้อนี้น้อ
เบิ่งลองเบิ่งก่อน
อ๋อบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
โดย
อ้าวแม่นหยังฉะละอันเป็นตุ่มๆในแจเจ้า
นี่
บ่แม่นทางลุ่มนี่
นี่
ตุ่มสิวบ่
แม่น
นี่นี่ แม่น
ป๊า
อืม
ด
จั่งใดน้อบ่ทาบัดนี้
หอมให้กว่าน้ำคำ
อ้าว <laughs> น้ำวิเศษเลยเว้า
เนาะ
เมื่อวานนี้ไปไสหั้นล่ะ
เมื่อวานว่าสิไปเปิดบัญชี
ไปเปิดบัญชี
อืม
โดยไปแล้วแต่เพิ่น บ่อันนั้น เพราะว่ารูปเรามันบ่มีในสำมะโน
อ๋อ
อ้าวก็บ่ได้คือเก่า
โดย
โดย เพิ่นให้ไปถ่ายรูป
แม่น
แล้วก็ไปติดอยู่ ปกส.เมืองจามตา
อ๋อ โดย กลัวว่าถาแล้วนี่เปิดห้องบัญชีนี่
อืม เนาะโอ้เอื้อยยังบ่ได้มีบัญชีเด้อีหล่าเอ้ยอันนี้
<laughs> ว่าถายังบ่มีบัญชี <laughs> ได้มาใส่ถุงแล้วได้นี่
อ
หรือืว่าโฮมไปสิบ่อีหล่ะไล่เงินได้หยังก็พอได้โฮมแล้วก็ไป
ม
โดย
หาสิบ่ตัวเล็กตัวน้อย อืมโดยก็ดีคือกันเนาะ
อืมแบบสบายๆเนาะ
อืม พอแล้วก็ทันได้ถามน้องเพิ่นเนาะสาวนวล
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อีหล่ะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
ย้านว่า
กินคนละเมนูได้มื้อนี้
ยังบ่ทันกิน
หือหลายเมนู
เรากินแกงผักคะแล้วก็คั่วผักบ๊ง
กินแกงผักคะ
อืมอืม
เอ้ามีบ่แบบนี้กะ
อืม
แกงผักคะก็มี
โดยของมักเราได้นี่
เอาเฮ็ดแบบใดบัดนี้
อ๋อ
หอมหอมหอมเลย
บ่ท่า แกงเฉพาะอันยอดผักคะแม่นบ่
โดย
เอ้า
เราจนได้ไปถูแข้วใหม่ <laughs> แบบเราย้านเว้าแล้วก็ปิ๊ง
<laughs>
มันหมิ่นเนาะอีหล่ะ
<laughs> โดยแต่
โอ
ผักคะนี่หมิ่น
แซ่บ กิน้กับตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืมๆสิมันๆเนาะ
ผู้ใดมักก็โอ้แซ่บ
บ่แม่นมันได
หึเป็นแบบใด
หอม
หอมอืม
หอมมันว่ะ
อืม ผู้ใดมักก็หอมเนาะ
ป๊าด ไผอยู่ใกล้ก็ยังบ่ได้เลย
อืม
มีแต่ว่าน้องไม้ น้องไม้เฮ็ดไม้ตดบ่เฮ็ดเนาะ <laughs> ภาษามันกินผักคะเนาะ
<laughs> โดย
โดย
กินผักคะ
ผักคะมันหมิ่นเนี่ยเนาะ
ใส่แกงหน่อไม้ใส่ขั่วไข่เคยกินอยู่บ่ล่ะ
โดย
เฮ้ย
เอ้าๆมีหยังเนาะบาดนี้ปุดมาพี่เลย
เป็นหยัง
ดอนเลย
อิหยังเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะ
<laughs> อย่าไปต้องมันนี่ล่ะถ้าว่าเจ็บน่ะ
มันสุกแล้ว แต่ว่าเรายังบ่ทันได้เอาออกมาคั่ว
เจ็บบ่ล่ะ เอ้า
เออ
มันสุกแล้วเพิ่นว่า
มันสุกแล้ว
ทอดใส่กระเทียมเนาะ
แม่น
<laughs>
เขาว่ามาปาดกินแล้วแซ่บเลย
โย่ <chuckles> อยู่นำบ่ได้เดะ
<laughs> กินฮอดหัวสิวเนาะโอ้ยเว้าดีเว้าคือเว้าหยอกนี่
หัว หัวเผือกยังดี <chuckles> เออ
<chuckles> อืม
มื้อนี้บ่ได้ไปดินใหม่บ่อีหล่ะ
ก็ว่าสิไปนำ
อืมกะว่าสิไปอยู่เนาะ <laughs>
โดย
<laughs> แต่ยังบ่แน่บ่นอน
ไปทุกมื้อบ่อีหล่ะเดี๋ยวนี้
โดยไปทุกมื้อ
อื
อืม
ไปเฮ็ดหยังแหน่อยู่ดินใหม่
ม
ไปกวาดไปอนามัย
เออเคลียร์
หรือว่าบ่มีหยังก็
คิดว่าไปจอบแล้วก็มา <chuckles>
ไปเพราะว่าเพิ่นมีกระต๊อมหยังแล้วเนาะอีหล่ะเนาะ
อืม
คือว่าใกล้สิฮอดมื้อฮอดยามแล้วเดะนี่วันนี้ก็วันที่หยังอีหล่ะ
วันที่
วันที่6
เฮ็ดเออ
เฮ้ย
ที่เฮ็ดก็มีบัดนี้
อืม <laughs>
<laughs> มันแม่นอยู่บ่
วันที่ห้า
วันที่ห้ายังเหลือ
วันที่หกเฮ็ด
ยังเหลือหกมื้อเนาะ
คืออยากไวแท้ล่ะ <chuckles>
ใกล้เด้สำนวนเอ้ยนี่
แม่นที่11 บ่
ไกลตั้งซาวเนาะที่
ใกล้จวนมื้อสันวันดีเด้นี่
โอ้สิได้มาทันอยู่บ่หามื้อสันวันดีนี่
ได้แล้วบ่หมอสูตรน่ะ
บ่โศกบ่เศร้า
แม่นได้แล้วบ่
โอ้
เราก็ยังบ่รู้ยังบ่รู้
โอ
อื
อืม
ลืม้เบิ่งว่าท้าสิเป็นให้
โดย
บ่ทาเป็นอยู่บ่ว่าทา
บ่ท่าสิสมัครเป็นบ่สูตร
โดย
<chuckles>
ใช่บ่ว่าอันบ่แพงดอก ไก่สองโตว
โอ
อื้ มบ่แพงเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เงินนี่น่ะ
เงิน50
โอ้
เคลียร์ใบเก็บกาแฟ
แล้วก็
มันมา
<chuckles>
มันมาหนักอยู่ใกล้สองโตแล้วบัดนี้
อื
โดยเนาะ
ม
โดย
<chuckles> คือสิเอาคนนำบ้านนี่แหล้วเนาะล่ะ
คือว่า คือว่าหมอสูตรเพิ่นก็บ่เอาแนวนั้น
<laughs>
เพิ่นว่าสาวนวลเอ้ย ไผปลุกก่อนได้เป็นผู้ว่านได้เพิ่นน่ะ
เอ้า
โอ้
เพิ่นสิได้เป็นแม่บ้านเด้
เออบ่
เพิ่นว่าเพราะว่าเป็นบ้านสายบุญเด้
แม่บ้านแมว
โอ
เพิ่นว่าถ้าคือไผปลุกก่อนแม่นผู้นั้นได้เป็น
้
อืม
เป็นหลักเป็นแหลน
แม่นเป็นผู้ว่านเพิ่
อืม
สิไปสอนภาษา
นว่า
แม่น
อังกฤษให้เรา
โอ้
<laughs>
<chuckles> คันบ่ถามเพราะหั้นยังตอบภาษาน้องเพิ่นบ่ได้อยู่ มีแต่โน ๆ อย่างเดียวจักพิสังหัวโน
แม่น
บ่รู้ภาษาบ่
อิหยังเด้เขาว่ามาแบบนี้คือต่างแท้เด้เขาว่า
มา เจ้า จะได้ยินข่าวอยู่บ่ เพิ่นมีข่าวดีเข้ามาอีกเดะ
ข่าวหยัง
โอ้เนาะลืม
ข่าวดีหยังอีหล่ะ
ได้หลัง
ถามน้องเพิ่นได้นี่
เอลซ่าบ่
หือ
โย่
เอลซ่า
อ้าว
เอลหยัง เขาเอิ้นหลังกะสีแหม
โอ
โอ้
้
ข้อยละว่าน่ะหนังการ์ตูนเอลซ่า
สร้างว่าแท้
<laughs> แปลดูอันนี้
โอ๊ย
เพลง โรเซ่บ่
เอลซ่าเพิ่นมาเนาะอ๋อ
โอ้ย
โรเซ่
หลังคานี่บ่
อา
เออแม่น
โรซิง
หลังคานี่เฮโลซิง
เอาแม่นอลูซิ่งบ่
โอ้แม่นละ
โรซิงเอเซ่เอซ่าบัดเลย
ข้อยคิดว่าขนมเอลเซ่ ก็กำลังงง
โอ้ยเนาะ
โอ้ ได้ อั่น หลังคามาแล้ว
เลย
งบทางใดล่ะ
ได้รังเอลซ่า
<laughs> เคยฮ้องให้เนาะน้องเมย์
อืม
ได้ยินบ่เสียงเพิ่นเว้าอะ
โอ้งบมาทางอ้าย้
โอ
อืม
ทางเว้าเสียง
เซียงเพิ่น บ่าวเซียงเพิ่น
มาทางบ่าวเสียงเพิ่นแอลเซ่
อืม <chuckles>
อาเนาะโดย
อือฮึ
สร้างว่าแล้วบัดนี้
เออ ก็ โอ๊ย ดีใจนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
แม
ก็คือ่งบทางแม่บุญมีแต่เพิ่นตั้งเสาขึ้นก่อนบ่อีหล่ะ
นๆ
โดย
โอ้บัดนี้
มีแต่ตั้งเสาซื่อๆทางเพิ่น
แต่ก็คือว่าแหละ
โดย
เราก็ มันก็ ถ้าว่าเราถ่ายทำมันก็มีมาเรื่อยเรื่อยเนาะ
แม่นๆ มันก็ ไปเรื่อยตามขั้นตอนเนาะตามสเต็ปส
แม่น
โดย
เต็ปไปแม่น
คือตอนนี้ก็
ตามสเต็ป
ปึ๊บปั๊บบาดเดียวก็คือว่าเนาะ
โดย
ตามขั้นตอนตามหัวคันไดเนาะ
สาวมุกเนาะ แม่นตามขั้นตอน
มีแต่ย่อ
โดย
ขึ้นไปเรื่อยๆ
เสาไว้ ถ้าอยากอยู่ไว้ก็ย่อเสาไว้ เอาสาดไปปูนอน
โอ้
อะโธ
อือฮึ
<chuckles>
่
อ้าว บ่เป็นหยังอั่น
บ่เป็นหยัง
ทางบ่าวเซียงเพิ่นมามุงหลังให้แล้วเด้ <chuckles>
มี มีก็ต้องทำใจแล้วสาวมุกเพิ่นบ่นั่นปานใดเพิ่นน่ะ
เออ อือ ๆ ๆ เออรู้แล้วบ่ขนาดเรือนสิเอาประมาณใดอีหล่ะ
เพิ่น
<chuckles>
หยังก็บ่รู้
ยังบ่รู้เนาะ ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เนาะ
อืมยังบ่รู้
โดย
ได้ส่ำใดก็เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่านี่เราก็ถือว่าบุญหลายแล้วเนาะ ที่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นใน ความทุกข์ความยากที่ว่าเห็น ที่แบบว่าเราด้อยโอกาส
แม่นๆ
ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสเนาะ
แม่นๆ
อืม
ถือว่าโอ๊ยน้ำในก็เนาะแรงทางน้อยล่ะเนาะทางเขตแถวนี้ยากแหเนาะ
โดย
น้ำในก็อึดเด้สาวมุกเอ้ยทางนี้น่ะ
ไค ไคแต่บุญซุมเรามีได้ใช้น้ำสร้าง บ่อนอื่นหั้นใช้บ่ได้
โอ้
อยู่ไสล่ะ
เอ้า
แสดงว่าบุญมีเดะซั้น
อยู่ลุ่ม
อืม
น้ำสร้างหั้น โป้งเทื่อใดก็ยังเต็มคือเก่า
โอ
อืม้
คือของเพิ่น ตัวนี้หั้น12 เมตรบ่แม่
9 เมตร
9 เมตร
อ
อืมื
ม
ได้ใช้ แต่ของเพิ่นหั้น14 15 เมตรยังบ่ได้ใช้
โอ
อยู่ไสอยู่แถวนี้บ่อยู่บ้านแม่ตู้นี้
้ อยู่ในบ้านแม่ตู้นี่ล่ะวะ
เด้ อยู่ลุ่มหั้นเดะ
อื
โอ
เพราะว่า
ได้
้
ม
ใช้รดผัก อาบน้ำ ล้างถ้วย ล้างบ่วง
แถวนี้เนาะอีหล่าเนาะน้ำมัน
อืม น้ำอึด
บ่มีมันสูงว่าซั่นสมมุติมันเป็นดิ่นสูงเนาะ
แม น แม่น
เพิ่นเจาะลงไปมันก็ต้องคาหินคาหยังน้ำก็บ่ค่อยมีเพิ่นว่า
อืม โดย
เพิ่นเจาะเมื่อยเจาะก็บ่มีน้ำ
แม่น อืม ตะ อะ
มีแต่ขุดเอาเขตนี้นะ
เพราะบุญเพิ่นมีเด้ เพิ่นก็เลยใช้นะ
แม่นๆ เบิ่งหน้าเพิ่นทาเพชรเด้อน่ะเดือม
ทาเพชร
มองมื้อหนึ่งทางน้องไม้น้องมีเนาะ
โอ้ ประกายเพชรบ่
แม่น
<chuckles>
เฮ็ดเป็นแสงหยับๆยับๆ <chuckles>
บ่ อันนั้นมันอยู่ในอันนั้นเด้
ยำๆบ่ ลุย
มันติด
ครีมบ่
แม่บ่
ในแป้ง
มันติดนำอันนั้นพรเด้
อืม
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 อ้าว ดีแล้วมีเพชรติดใบหน้า มันจะได้เตาะประกายเนาะอีหล่า <chuckles>
เออออกแต่แสงแดดแฮ่งคักเดะนี่
เหลือมองหน้าไผแล้วเนาะ
เดือมมับมับ
อืม
จะไปทั่วใบหน้า
หน้ากิ้งก่า
โย่ <chuckles>
อืม
โอ้ มันบ่แม่นแหล้วเนาะ
อืม
อื
บ่สังกะสียังบ่ถูกเลยมันยังสังกะสีหลังเอวซ้าย
ม อืม
เพิ่นเว้าเนาะ
โอ้ แท้เป็นอลูซิงค์เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เฮาอยากเป็นไผเนาะ
เลือกสีไว้แล้วบ่
ตามใจเพิ่น
ตามใจ
เออ
เพราะว่าเราก็บ่
เพิ่น
โดย
กล้าเลือก
สีส้มอองตอง
อืม
<chuckles>
เพิ่นให้สีหยังก็เอาบ่อีหล่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอามาให้เนาะ
โดย
อืมโดยๆ
ดีแล้วอีหล่าเอ้ยเนาะ
อยู่ได้แต่ก็เป็นพอเนาะ <chuckles>
ถ้าเราสิเลือกก็บ่ได้เดะเพราะว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่น
โดยๆ
แต่เพิ่นสิช่วยเข้ามาเนาะล่ะเนาะ
บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าผู้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแฮ่งรู้จักงามเนาะ
หรือว่าสีหยังก็เอาเนาะอีหล่ะงามเบิดอันไหนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายหลังแล้วก็เพิ่นแฮ่งรู้จักงาม
แม่นๆ เพิ่น
ผู้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
แบบเดียวกับคือไปซี้เนาะสมมุติเนาะ
แม่นๆ
โดย
อยากก็งามเนาะ
หลังเอลซ่า
แม่น
อืม
<chuckles> แท้เป็นอลูซิง
แม่น
อืม
ไอเลอซิ่ง
อาลูซิง
อืม
อาลูซิง
อาลูซิ เจยกับอนุสิทธิ์แล้วนี่
เอ้า <chuckles>
<laughs>
สิเป็นไปขนส่งแล้วบ่บัดนี้ <chuckles> ไปบริษัทขนส่งแล้วเดะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปแต่ละมื้อต้องตำข้าวไปบ่อัน
อืม โย่
เว้าอีกเด้ตำ
อ้าว มาหยังอีกเด้นี่
<laughs>
ตำเขาวะนี่
เนาะ
ตำแจ่วไปบ่อีหล่ะอันนั้นเอาข้าวเอาน้ำตำแจ่ว
โดย บางเทื่อก็เอาบ่าวเตียงทองไป
โอ้ย
เอาบ่าวติงทองไป
โดย
โอ้ พกพาบ่าวเตียงทองไปนำ
อืมโดย
โอ้
สำบายซะ
ๆสำบาย
มีแต่จ้ำโป๊ะจ้ำโป๊ะ
แสดงว่า โย่จ้ำบ่าวเตียงทองเลยบ่
วานนี้
<laughs>
<laughs> กินบ่าวเตียงทองบ่ <chuckles> เออ
แซ่บได้ปลากระป๋องเพิ่น
เออ
เออ
อืม
คิดว่าบ่าวเตียงทองแซ่บนะ
อืม
<laughs>
ปลากระป๋องเพิ่นแซ่บ <chuckles>
อืม
มื้อวานนี่ก็ลืมเอาอันบ่าวเตียงทองไปมื้อวาน
อืม ก็เลยอดกินของแซ่บจ้อย
โดย
โอ
มื้อนี้แหละสิเอาไปมื้อนี้
้ ไปบ่มื้อนี้กะ
มื้อนี้สิเอา
โดย
โอ
บ่าวเตียงทอ้งไปนำมื้อนี้
โดย
อืม คู่หูคู่ใจเพิ่นเนาะ
อืม
อื
<laughs> ขาดบ่ได้ติ
ม
ขาดบ่ได้คือ
อืม
เออ
บ่าวเตียงทอง
ปลากระ
<chuckles>
<laughs> ปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง
<laughs>
ขาดว่าติ
เอาใส่ เอาใส่รถไปบางเทื่อเราบ่มีของกินเราก็ขายกินเราก็
อื ม
อืม
ซ้อนใส่รถไปนำกันเนาะ <chuckles>
เอาใส่รถ บ่ใส่ถ้วยเอาใส่รถ
เออ อืมเอาซ้อนไปเด้
จ้ำกิน
ซ้อนไป แล้วมื้อนี้กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืม กับหยังมื้อนี้
กินกับขัวไข่แกงผักคะ
อื ม
โอ้ เว้าเป็นตาแซ่บแท้
คั่วไข่แกงผักคะ
อันนี้หนูกินไม่ได้ หนูกินแต่แกงผัก
อันนี้นี่กินขั่วไข่แล้วก็ปลากระป๋อง
ขั่วไข่
อ
แจ่วบือง
ม
กิน
เราหั้นกินแกงผักคะ คั่วผักบ๊ง มีแต่แนวบำรุง
โอ
อื
้
ม
เฉพาะจึงกล้ามตึกตักเนาะ
เนาะ
รู้บ่
<chuckles>
ไม่ได้นะ รู้บ่ไม่ได้
อืม เซาแล้วบ่ I love you น่ะ
ภาษา ไทยก็มานำเด้สมมุติเด้บัดนี้
โดยเซาแล้ว
เพิ่นน้องเพิ่นนี่
เออ
เว้าภาษาไทยนี่คล่องแน่แม่นเว้าคล่อง
เป็นบ่ โย่ลองดูหั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้
อา
อืม เออ
า
สวัสดีจ้า
เออ
<laughs>
โดยถ้าคืออันภาษาลาวแปลว่าหยังนี่ล่ะ
สบายด
สบายดี
ี
โอ
อืมโดยๆ
้
เจ้าสบายดีว่าซั้น
อืม
ไทย
เออ
บ่แม่น
เวียงจันทน์เดะนี่ <laughs>
ข้อยอยู่สะหวันนะเขต
อื
อืม
ม
เพิ่นนั่นเคยไปไทยอยู่บ่เนาะ
บ่เคย
บ่เคยแต่เบิ่งหนังเบิ่งหยังเนาะ
เลย
อ๋อ
ส่วนหลายก็พี่น้องฝั่งลาวเราก็ค่อนข้างว่าอยากติดหนังเรื่องของไทยเนาะ มีแต่เบิ่งหนังของไทยก็เลย
แม่นๆถ้าอั่นกินข้าวได้ล่ะเว้าแนวใด
หนังลาวเราบ่มีเด้สาวมุก <laughs>
แม่น แต่ส่วนหลาย
อา
100 ส่วน 100 นี่ฟัง ภาษาพี่น้องฝั่งไทยหั้นนี่รู้เบิดทุกอย่างเนาะ แต่
แม่น
แม่น
เขียนบ่ได้ <chuckles>
แม่น
เขียนได้นี่ประมาณหว่าง 30% เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขียนแล้วก็เขียนในโทรศัพท์นี่ได้อยู่ เต็มร้อยแล้วตอนนี้
อืม เขียนตัวไทย
เต็มร้อยคือเว้าเอา <chuckles>
ตัวบ่
บ่
หือ
ตัวไทยแต่สระใส่ตัวลาว
บ่
อืม
<chuckles> เออ
ถ้าว่าเราเขียนเองนี่น่ะมันก็บ่ได้ ถ้าเขียนในโทรศัพท์น่ะได้
ต้อง input บ่
เราเป็นได๋
โอ้
เป็นบ่ อื
เป็นหั้นแหละ
เออฉัน
ม เก่งเก่ง
ไทยลาว
รักเธอ
ซะว่า
เขียนได้เบิด
แหล้วเนาะ
ถ้าสมมุติว่าภาษาอังกฤษนี่ก็หวิด
ฉันรักเธอแม่นบ่
<chuckles>
ภาษาไทยเข้ามาเดะ
อืม
เอ้ย ก็ธรรมดาเนาะ
โดย
แต่เราก็บ่ได้เรียนภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ yes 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 yes
อา โตะ เขียมีแต่ No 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 <chuckles> อืม
Yes Yes No No นะ
อืม
เป็นลมแล้วบ่บัดนี้นะ
อืม
เป็นลมเลยสองคนบัดนี้
<laughs> อ้าว ฟังภาษาอังกฤษแล้วมันบ่รู้นำเพิ่นนี่แย่ ๆ จักแม่นหยังหั้นนะ
<chuckles>
เมื่อยเลยใช่บ่
มีแต่เย่กับเย่บ่
<chuckles>
Yes Yes Yes
Yes แปลว่าหยัง
เอ้า
อ้าว <chuckles>
จักเด้อบาดนี้
อืม
จุมเจ้าถามกันเอง
คือว่า yes อันเยิดเยิด
เออ
อื
<chuckles>
ม
Yes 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 ซะ
โดยเป็นหัวเป็นแค่เฮ็ดแล้วล่ะบ่อีหล่ะ
ยัง
ยังบ่
อืม
โดย
อืม
ไปเมื่อวานนี้ไปยังไสล่ะ ดินใหม่
ไปกวาดขี้เหงื่อ
กวาดขี้เหงื่อ
แล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นแปลงน้ำ
แปรงท่อ
โอ้เออ แปลงท่อ
ไม้น่ะก็กองไว้อีหล่าเอ้ย
อืม
โดย
มี FC เพิ่นแนะนำเข้ามาอยู่ว่าไม้ที่เศษที่เราเก็บไว้น่ะกองไว้
แกงน้ำ น้ำบ่
ไปหลังพื้นหรือว่าทำกับข้าวกับน้ำเพิ่นว่า
เพราะว่า
อืม
ดังไฟ
เพิ่น บ่ทันแล้ว เพิ่นดังหมด
โอ้
บ่
<chuckles>
บ่
แม่นว่าซุมเราจูด เพิ่นจูดให้
ไผเป็นคนจูด
เพิ่นอนามัย
เราก็บ่รู้ เพิ่นอนามัยให้เรียบร้อย
อื
อ้าว
ม
เพิ่นอนามัยให้มันแปลน
ผู้มากลางคืนนี่แหละ
ไผน้อมากลางคืนบัด
โดย
เขามาแบบเขาจะหาการกบการเขียดเด้
โอ
เขาเจ้าก็แล่น
ฮะ
้
กบเขียดแถวนั้นมี
<chuckles>
บ่แบบเพิ่นย่างกายแล้วเพิ่นย้านมันรกหั้นนะ
อืม
หรือว่าเพิ่นหนาวเพิ่นก็ดังจูด
อ๋อ
เออแม่นๆ
เพิ่นก็ดังผิง
บางเทื่อบัดก็เลี้ยงงัว
ๆเพิ่นหนาวเพิ่นหยังหั้นน่ะ
เลี้ยงงัวเราอยู่ในนั้นเด้
อืมๆๆ
งัวเราได้อยู่นะ เพิ่นเลี้ยงให้ แล้วเพิ่นก็มาดังไฟจูด
โอ
<laughs>
้ดีเนาะมีงู
ว่าแล้วก็มีตูบน้อยเด้เนาะกระตูบอันไว้พักผ่อน
<laughs>
อืม
เออ
ผ่อนคลาย <laughs>
<chuckles>
น้อยน้องมี
กระท่อมทำใจน้องเมน้องมาย
น้องไม้เนาะ ถ้าให้เจ้าสองคนไปนอนน่ะกล้านอนด้วยน่ะนอนกับตูบน้อยน่ะ
โดยก็
อ๋อบ่ย้านนะสมมุติมัน
โอ้นอนกระตูบน้อยแล้วบ่แม่นนอนเรือนเดะอีหล่ะ
<laughs> นอนได้
<chuckles>
นอนได้
อืม
ไปเฝ้าเครื่องเพิ่น
อ้าวนอนตอนเว็นเด้
ค่ะ
<chuckles>
กลางคืนก็บ่กล้าคือกันแหละเนาะ
โดยถ้ากลาง
เออ
ถ้ามีคนออกไปก็เนาะแต่นี่ยังบ่มีเนาะ
โดย
พู้นแหล้วรออันน่ะทางแม่น้องหมวยทางบ่าวพัดเพิ่นออกไปอยู่นำกันเนาะคันว่าครัวหนึ่งสองครัวก็อยากเปรี้ยวๆอยู่ใดเพราะว่ามันในหั้นก็
แม่นๆ
บ่
มันมี
มันเป็น
ซะว่า
แต่ดิน
ดินจัดสรรใหม่เนาะยังบ่มีไผ
แม่น
2-3 ครอบครัวได้ก็ไคแน่เดะอบอุ่น
เลยเนาะ
แม่น
อยู่
แม่นๆ
บ่ได้แท้จักสามเนาะสามครอบครัว
แม่น
โดย
อยู่คนเดียวนี่โอ้มันยังอยากเปลี่ยวอยู่เพราะรอบข้างมันมีแต่ป่าอ้อยเนาะป่ามัน
แต่ก็บ่ย้านดอกค่ำมาเราก็เข้านอน
อืม
ก็แม่นว่าเรือนบ้านช่องเราดีเนาะ
อืม
โดย
ก็บ่ย้านดอกลิบเข้าแล้วอัดตูตึบแล้วเรียบร้อย
อืม
<laughs> เลี้ยงหมาน้อยไว้ตัวหนึ่ง
เลี้ยงจักสิใหญ่หรือบ่
อืม
อ้าวก็ใหญ่แล้วเนาะ
เอาแต่ตัวใหญ่เราแหละไป
บ่
โอ้
โอ
พอได้
พอได้
้
เห่าว่าติ
เห่าเนาะเห่าคนขโมยเห่าโจร
โดย
อย่างน้อยก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเด้ออีหล่าเด้อเนาะ
แม่นๆ
โดย
มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเลยแบบนี้แหละก็มันก็ขึ้นอยู่กับความดีของเจ้าเด้อสิ่งที่ว่าได้ตอบแทนเนาะคันสิว่าแล้วก็ผลบุญเนาะอาที่สร้าง
โดย โดย
แม่นนั่น
มาหั้นแหละก็ส่งผลแล้วก็ตอบแทนนี่แหละซุมเจ้าอืมอืม
มานำหลังเนาะ
อืมเบิ่งอีแหละ
อืม หยังน้อบาด
สมุกคืองามแท้
อื
น่ะ
อา
มส้มอีกแล้ว
<laughs> มาบัดใดญ้องข้อยบัดนั้นข้อยสิเอาหยังบัด
เนาะ ย้องผู้เดียวบ่นี่
สาวนวลก็งามได๋กับบ่าวถา
สาวนวลเลา
บ่
โอ้บ่ท่าก็งามว่ะ
โอ้ย
อันนั้นเด้นี่เราว่าย้องผู้เดียวบ่เราว่า
งามเบิดทุกคน
เออเออ
นี่ เอาหยังให้กินบาด <chuckles>
เนาะ สาวย้องเอาหยังเด้บัดนี้ให้
ใบควาย
เห็นใบควยก็บ่มีซ้ำ
เอาใบควย ตายใบ
เนาะสมมุติ
แสดง
ควยใบควย
อย่าฟังคักเลย
เบิ่งก่อน
ก็ยังหายากบาดนี้เนาะ
ญ้องอยากได้ใบควย
ใบควยก็บ่มีซ้ำ
<laughs> มีแต่ใบเก็บกาแฟ
หาเพิ่นขาดเด้
มีแต่ใบเก็บกาแฟ
เออ
ใบจิบกาแฟ
ปากซอง
<laughs> พ้อไกลเนาะน้องมีเนาะ
เออ
อืมโดย
เจ้าก็งามคือกันเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามาเห็นแล้วก็เออบ่ค่อยโศกเศร้าคือแต่ก่อนเนาะ
แม่นๆ
แม่นๆ
หน้าชื่นตาบานว่าซั้น
มีแต่รอยเพชรยิบยับยิบยับอยู่ <laughs>
ตอบประกายแสงเพชรเข้าไปแฮ่งบ่ให้เว้าเลย
อืม
<chuckles> FC เพิ่นก็โอ้ว่าดีใจเนาะที่ว่ามีข่าวดีกับน้องเมย์หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ผู้ที่ว่าเพิ่นติดตามผลงานเจ้าเนาะ ก็มาเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็
แม่นๆ
แตกต่างหลายว่าซั้นเนาะ เว้าหยังก็มีแต่ยิ้มแต่อันนั้นเนาะเอ้ย
ก็เริ่มอ้วนแล้วเดะน้องเพิ่นก็เนาะ
เว้านัวหัวม่วน
น้องเมย์เริ่มอ้วน
แล้วก็บ่
ถ่ายรูปมื้อวานนี้ลงกันแล้ว
บ่
อืม
แบบ
เอ้าคือว่าลงกันแล้วบัดนี้
ติดสำมะโนเด้คือกัน
คือกัน
โอ
ตัวใดน่ะเลือก้เอาเด้อ เราก็เอาตัวของนางนี้
อ้าว
อืม
นางนี้ก็เอาของเรา
อ้าว
อ้าวแบบนี้ก็มี
เอื้อยกับน้องลงกันบัดนี้
<laughs>
บัดแล้วมาเบิ่งว่าเอ้า
เออ
แปลกหน้าเราใหญ่กว่าหมู่
อา <laughs> เออ
<laughs>
เออเนาะ
โอ้
สาวมุกคนงามเดะกับบ่าวถามคนหล่อ
คิดแนวใดน่ะเจ้าบ่ได้เห็นบ่
บ่
เรื่องราวเกี่ยวกับเอื้อย
แฮ่
เห็นอยู่บ่ไผเห็น
สูบยาอีกแล้วเนาะ
อ้าว
<laughs> บ่แม่นคนสูบยา
<laughs>
รถสูบยา
อื
เออ
ไผจะกดหัวใจว่า
ม
อ้าวสู้ๆเด้อ อั่น สาวนวลว่ะ
โดย
อืม
ไผเป็นคนเว้า
ฮั่นแน่ <chuckles>
น้องเมย์ เอ อ น้องเมย์ติดตามได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่เสื้อแหล้วใส่เสื้อใหม่
โพสต์ลง โพสต์ลงไปก็เพิ่นก็สู้ๆเด้อสาวนวลเพิ่นว่าเข้าเป็นกำลังใจให้
อืม
อื
โดยโดย
ก็บ่ได้มาจักมื้อก็อีหล่ะ
ม
สอง
สองมื้อเนาะ
เอ๊ะ คิดฮอดเดะหั้นเนาะ อา <chuckles> อืม
<laughs>
สาวมุก
หือ <laughs>
บ่แม่นข้าวสาว
<laughs>
เออเนาะ
รถเพรถพังก็บ่ได้มาเนาะ
เออ
ก็เลยอยู่บ้าน
โดย
อะ บัดนี้ก็มีโอกาสเข้ามาดิ้นมาหัวนำน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือเก่า
มื้อวานนี้กินส้มบักม่วง มื้อวานนี้คิดฮอดซุมเจ้า
หือ
อ้าว
มีอยู่บ่ตอนนี้
เอามือบ่ใช่ล่ะ
เว้าเอื้อยตาย้านแท้
มีบ่ตอนนี้
มันขายในรถซาเล้ง
อยู่ร้าน
โอ
โอ้
โอ้
้
คิดว่าในเรือนเรามีแหละนะ
โอ้ยเนาะ
<chuckles> กำลังสิไปปล้นเดะนี่
ในเรือนหั้นยังมีใบ
แต่ว่าแนวใด
<chuckles>
มันยังบ่มีเนาะ
มักม่วงสดบ่ล่ะ
โดย
อื
โดย
เพิ่นขายเด้
ม
สอง
เนาะ
กินมื้อวานเจ้าแนวใด
หน่วย
เที่ยวตลอด
เที่ยวเข้าห้องน้ำ
อืม
โดย
ห้องน้ำหั้นเป็นของเพิ่น
อื
อืม
ม <laughs> จองเลย
เพิ่นว่าเพิ่นยึดเลยนะมื้อนั้นน่ะ
อื
เป็นของ
ม
<chuckles>
เพิ่นเบิดมื้อเลย
กินหลายโพดเนาะ <chuckles>
มื้อวานนี้ซื้อ20,000เต็มถุง
โดย อา
โอ
โต เพิ่นคือ้สิมักขนาดเนาะ
สุดยอดเดะนี่เนาะ
อืม
ของโปรด
คุยแจ่วปลาแดกเหนียวเหนียว
อืม
อืม
มื้อวานนี้
เซา ๆ อย่ามาเว้ายั่วกัน <chuckles>
อืม
<laughs>
เอื้อยบุญเพิ่นก้อยแจ่วมาเองนะ
มันผ่านแล้วบ่อา
อืม
ก้อยแจ่วแล้วก็เว้าซี กินมื้อวานนี้
อื
อื
ม
แบบเราคุยหลายหลายแล้วก็เอามากินหั้นนะ
ม
เอ
ใส่แจ่วปลาแดก
อืม
อ
เซา ๆ อย่า ๆ <chuckles> อย่าๆ
ใส่ข้าวคั่วหลายหลาย
<chuckles> เป็นคนล้อพู้นนะ
เอ้าว่าเจ้าเคยขับรถแล้วบ่แม่นบ่อีหล่ะ
เราก็เรียนขับแหล้ว เราบ่เคยขับทางอันนั้นเดะ
อ
อืม ทางใหืญ่
ม
อืม
บ่แม่นทางใหญ่อะ แต่เราขับทางใหญ่พอดีเลย
ทางใหญ่
นี่น่าขับในบ่อนนั้น
<laughs>
โอ้ย
ทางเขา
โรงเรียน
อ
นี่บ่
ทางเข้า
ขับืทาง
ม ไปไหน
เขาโพนสิม
พาเอื้อยเมย์ยกล้อเลย้
โอ
บ่
บ่ แบบซ้อนกันค่อยค่อย
คือบ่
ไป
ไป
เกียร์บ่
เบิดเลข
ธรรมดา
เหลือ
เบิดเลข เบิดเลขสองเบิดเลขสอง
อืม
มันบืนบ่ขึ้น เพิ่นก็เร่งตลอดแหละ
<laughs>
เหยียบทางหลังเพิ่นก็หาเลขนำ
โอ
ใส่เหยียบ้ทางหลัง
ว่าแต่เหลียวทางหลังเนาะรถเข้าหัวบ่แฮงเนาะ
อืม โอ้ ซิ่งอย่างเดียว
ระวังแหน่เด้อเนาะ
คือบ่ จนสิฮอดอันกระตูบจั่งว่าแนวใด
อืม
เบรกเบรกเบรกเร่ง
ดีแล้วบ่เข้าพื้นตูบหั้นนะ
บ่ มันบ่คือรถตัวนั้น รถตัวนั้นผัดสูง ตัวนี้ผัดต่ำเดะ
อื
โอ
เบรก้หั้น
มันก็ต่างกันแม่นบ่
ม
โดยแถมปลดเลขก็บ่คือปลดทางหน้าทางหลัง
อืม
อื
โดยโดย
ม
อืมเนาะ โดยอ่ะมื้อนี้ก็เอื้อยก็ซื้อของมาต้อนมาฝากเด้อมีขนมข้าวต้มหรือว่ามีล่ะเอ้ย อ่ะสามอย่าง มักอยู่บ่มักกินอยู่บ่
โดย
อืมโดยโดย อ่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อล่ะเด้อมื้อหน้ามื้อในก็สิเข้ามาหาดินนำคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
โดย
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 ถ้ารถบ่เพ
อืม
<laughs> โดยโดยอ่ะจั่งใดก็สบายดี
โดย สบายดี ใจเด้อสาวนวล
โดย
ที่ซื้อขนมมาให้น้องเมย์และน้องมาย ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแรง รถก็บ่ให้เพหลาย <laughs> ให้ไปให้มาให้ได้เด้อ
<laughs>
สาธุ
โดยขอบใจล่ะโดยโดยอ่ะจั่งใดก็กลับก่อนเด้ออ่ะสบายดี
โดย
โดย โดยเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะทางสาวนวลก็คือว่าน่ะเนาะสองมื้อบ่ได้มาเยี่ยมมายามทางเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยคือว่ารถเสียน่ะเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสหรือว่ามาดิมาหวนมาน้องเพิ่นคือเก่าคือเดิมเพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็พอได้แต่มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมหั้นล่ะเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี